คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่องไรอันคิงนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงครับอ่ะ วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับทุกคนผมไม่ มันช่วงเช้าคือ ไม่ว่างเหมือนกันนะครับแล้วก็ตื่นสายอีกแล้วนะก็เลยไม่ได้เล่นนะครับแล้วตื่นมาเที่ยงนะก็ไปดูหนังนะครับทุกคนก็ไม่ได้เล่นนะเนี่ยมาเล่นในช่วงรอบเย็นแล้วกันนะครับ จัดสักนิดสักหน่อยกันก่อนแล้วกันนะครับคนกับเกมอัพแปะของเรานั่นเองนะครับก็ก่อนเข้าไปดูนะครับช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไปลองไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ Go อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับเติมไปเบาๆก็ทุกคน 1,000 บาทนะครับผมก็ขอซื้อ ฟรีสปินเลยแล้วกันนะครับกับแบต10 บาทซื้อไป500นั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารอบเย็นของวันนี้จะ รอดหรือไม่รอดนะครับทุกคน นะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการเข้ากลุ่มรถไทม์นะครับลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ สามารถทักมาสอบถามข้อมูลพูดคุย กันก่อนได้นะครับทุกคนนะโอ้โห หลุมดำเตะอันแรกเลย อะไรครับเนี่ยไป หมดคือหมด เพราะมันหมดแล้วไงผมขอซื้ออีกรอบเลยกันนะครับอีก500โอ้โห มาถึงก็ตกดำโอ้โหเล่น ครั้งแรกของวันก็หลุมดำเลยนะเมื่อกี้ ผมว่ารอบนี้มันให้ ชัวร์ 100% มั้ง <laughs> มั้งนะอย่างที่บอกไปนะเข้ากลุ่มมนุษย์ไทม์ก็คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับกลุ่มพูดคุยนะครับแล้วก็เป็นเวลาในการแจ้งเกมนะเกมไหนเวลาไหนบ้างก็จะแจ้งเข้ามาในกลุ่มนะครับ นะเข้ากลุ่มก็ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ มาครับทุกคนด้านบน12ไปแล้วนะครับด้านล่างขอ14นะครับ จัดไปยังไม่พอขอ16แล้วแล้วกัน ไปเริ่มครับทุกคน12คูณ16นะครับ นะซื้อไปรอบแรกตบลุงดำนะครับซื้อรอบที่2ได้มานะครับ12คูณ16ก็มาลุ้นกันนะครับ สวยเปลี่ยนเป็น Y A ไหลไปครับ576 บาท แล้วก็ไม่มีอะไรไหลให้เลยนะจ๊ะ ไป อ่ะแล้วก็สำหรับ กิจกรรมนะครับเดี๋ยวน่าจะมีมาในโอ้โหทุกคนดูช็อตนี้ก่อนอัพแปะนอนมา700ไป ไหลไปก่อน โอ้โห 1,920 ชิงฉับชิง ต่อด้วย10ครับ โอ้โห โอ้โหช็อตเมื่อกี้โอ้โหกำไรแล้วโอเคครับรอบแรกตบหลุมดำไปรอบสองกำไรนะเห็นกันอยู่นะครับไม่พูดเยอะ ขอแจ้งกิจกรรม นะครับกิจกรรมนะครับเดี๋ยวจะมีมาให้เล่นในช่วงไลฟ์สดนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดประมาณ วันอาทิตย์นะครับหรือไม่ก็วันจันทร์นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะประมาณวันเสาร์นะวันเสาร์นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วผมจะมาบอกอีกทีแล้วกันมันจะมาแจ้งอีกทีนะครับว่าจะไลฟ์สดตอนไหนนะครับทุกคนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาแจกให้แน่นอนครับในไลฟ์สดนะครับทุกคน ไม่อยากพลาดนะครับก็กดติดตามเอาไว้นะครับผม กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ รับชมคลิปของ ไรอันคิง นะครับ ทั้ง2ช่องด้วยนะ ไรอันคิง V2 ด้วยนะครับทุกคนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับ หมดครับทุกคนได้มาเท่าไหร่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหลอยู่เอ้ยโอ้โหเป็นประทัดนะจ๊ะไหลนะจ๊ะแต่ไม่ใช่นะจ๊ะ <laughs> โอเคครับทุกคนได้มา 3,688 บาทนะครับโอ้โหกำไรซื้อไป500นะกำไร 3,000 นะครับ สรุปแล้วนะครับทุกคนอุ้ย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  เข้าปะ เข้าปะเอ้ย โอ้โหไม่เข้าแต่ยังมีลุ้นอยู่นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ มาดิ เข้าดี เข้าหน่อย เข้านี้เข้าไหมเข้าไม่เข้าครับทุกคน ถามว่าเข้าผมกดเริ่มเลยนะแต่ว่า <laughs> ไม่หมดแล้ว ของฟรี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 ไม่เข้าครับสุดท้ายจบ โอเคครับทุกคนขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสรุปนะครับผมพาทัวร์ไปที่ 1,000 บาทได้มา 3,700 นะครับกำไรอยู่ที่ว่า 2,700 นะครับซื้อรอบแรกตกหลุมดำซื้อรอบที่2 12คูณ16นะครับได้กำไรมาโอเคครับทุกคนนะสำหรับคลิปแรกของวันนี้เลยนะครับก็ ว่าได้กำไรมานะครับไม่เยอะไม่มากไม่น้อยนะครับแต่ก็ไม่ขาดทุนแล้วกันนะครับนะเข้ากลุ่มรถไทม์นะครับลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Close my eyes,